เฮ้ยขอบคุณมากที่มาหา ไม่
โค้ชเป็นคนตลก
ห้าม เล่นเอง
ส้มโอ
สมโอ
อันนี้อะไรนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
วันนี้มีส้มโอ มีบอนชอนมีไข่มุก
ขวา
โคซลอ
แล้วก็มี
นมอะโวคาโด
นมอะโวคาโดอยู่ในรถ
เหรอ
มาเรารถจอดใกล้ๆขอเลย
ไม่ไปหมดเลยออกกำลังกาย
โอ้ย
ออม
<laughs> ไม่ได้ออกนานแน่เลย
ไปชกมวยมาจ้ะ
เออไม่ไม่ค่อยได้ออกมันเมื่อยมากใช่ไปชกมวยขำๆเนาะ
ขนาดโชว์ขำๆยังเหนื่อยอะ
เมื่อเช้านอนถามว่าโค้ชเป็นไงมั่งอ้วนหรือผอมไม่ไม่อ้วนนะปกติ
อืมน้ำหนักลดลงมาแล้วระดับหนึ่ง
แต่วันนั้นที่ไลฟ์อ่ะแบบ เออทำไมโค้ชมีแก้ม
ใช่ เมื่อไหร่วะ
แล้ว
เมื่อไหร่วะที่ไลฟ์แป๊บนึงที่ไลฟ์แป๊บนึง
อ๋อ <laughs> เออใช่
แล้วก็ทำให้อยากจะรู้ผมมีเรื่องจะบอกอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่แต่จริงๆมันน่าจะเป็นมุมกล้องเพราะว่าคน
มุมกล้องมากกว่า
คนที่แคปมาแก้มเยอะแต่พอเข้าไปดูในไลฟ์แบบช่วงท้ายอ่ะ
ไม่มุมมุมกล้องมากกว่าเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำหนักก็ลดแล้วนี่ก็น้ำหนักก็ไม่ได้ขึ้นน้ำหนักก็ลดมาในระดับหนึ่ง
มัน
นอนโค้ชผอมนะจะบอกให้
ไม่ได้ผอมแต่ก็ไม่ได้อ้วน
แต่ก็ปกติเหมือนเดิม
เหมือนตอนนั้น
มีการบอกผมมีเรื่องทุกคนผมมีเรื่องจะบอกอะวันนั้น
อืม <laughs> ไม่รู้จะไม่รู้จะเล่นอะไรฮะ แค่มาลองไลฟ์ดู มันไม่ชินเลยนะพอไม่ไลฟ์แล้วเมื่อก่อนไลฟ์ตลอดพอไม่ไลฟ์แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
นานๆมาไลฟ์ทีอะเนาะ
แปลก
ทำไมร้อน
แปลก
ไม่แล้ว แล้วขุยส่งมาว่าไลฟ์อยู่แล้วพี่ขับรถอยู่ใช่ป่ะแล้วแบบมันจอดพอดีก็เลยเข้าไปดูได้แป๊บเดียว
เออ
โค้ชก็มาบอกแค่นี้แหละไปฉี่แล้ว
แล้วก็หายไป
ใช่ ไม่แล้วมันคืออะไรอ่ะคือตอนก่อนเปิดไลฟ์ไม่ปวดฉี่พอเปิดไลฟ์ปุ๊บปวดฉี่มาก
ไปฉี่แล้ว
What the fuck
คือเราปวดแบบปวดแบบทนไม่ได้
ปวดแบบว่าไม่ไหวแล้วผมต้องไปเข้าห้องน้ำ
ใช่อยู่ๆปวดฉี่มากแล้วแบบทำอะไรได้อ่ะ ก็ต้องไปอ่ะ
ชอบแว่นอะ
ใช่ไหมเราจะขอเขาเพิ่มอยู่
ขอเดี๋ยว
<laughs> ของฟรี
อันนั้นก็สวยนะอันที่ไปออกรายการอะ
ก็ได้อยู่ที่เอของตีท้ายครัวใช่ไหม
ตีท้ายครัวใช่
เอาตรงๆนะไม่ได้ตั้งใจใส่แว่นออกรายการลืมลืมถอด
ลืมถอดแต่แป๊บเดียวเองนี่
ใช่ไม่รู้ไปเพื่ออะไรไม่รู้เขาจ้างไปไปทำไมเปลืองตังค์เขาอะ
ก็ดีแล้ว
ไปไป
ก็จะได้ตังค์ไง
ไป
ไม่เราอะโอเคแต่นึกออกไหมเกรงใจอะ แล้วแปลกที่แบบว่า
เขาเขาเขามีงบอยู่แล้วเขาหาทาง
วาวาเขา request อะ
ดีเพจองตวน
เออเพราะว่าเพื่อนเขาเขา
ก็ดีแล้วไง
น้อง
เพื่อนเขาไม่เยอะแล้วเพื่อนเขาจริงๆอ่ะเขาไม่ว่างคิวไม่ได้
อืม
เราก็เป็น choice สุดท้าย
ตัวเลือก
น่าสงสารเนาะ
ถ่ายรูปกันดีกว่ามามาถ่ายรูปกันจะได้